บอกว่าต้องการชีวิตสว่างไสว
เออ
ต้องใช้เทียนหลายๆเล่ม
โอ้โหหลายเล่มเลยอะ
มันต้องให้สว่างไสวเว้ย
เออเออเอออะ
หลบ
เมื่อคืนฝันไม่ดีเลย
ฝันว่าอะไร
ฝันว่าร้อน
มันไม่ลุกมาเปิดแอร์
นั่นน่ะสิ
เป็นไงมั่งอะลมแรงหรือเปล่า เออ เออเออได้ได้ใช่ไหมเอาเลย เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่มีลมเลยนะเนี่ย
ลมก็ไม่มีนี่ว่ะ
โอ้โห ว้าวว้าวโอ้ยศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยหลวงพ่อ
เฮ้ย
หลวงพ่อสาธุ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 
จุดไหมจุดไหม
ทำไมจะ
ไอ้ลมก็ไม่มีมันดับได้ไงวะน่ะ
เฮ้ย
หายดันทุลัง
ไม่มันไปอยู่ตรงนั้นได้ไงวะ
ให้กูซูมดูให้ไหมล่ะ
ฮัลโหล
เออ
มันต้องจุดเทียนเพื่อความสว่างไสวของชีวิตของเราเพราะฉะนั้นแล้วเราต้อง
เออ เอาเลย
น่า
มึงนะ ไม่มีลมเลยอะ
เอาดับอีกแล้ว
ดับได้ไงวะ
เอาใหม่ดิ
โอ้ยศักดิ์สิทธิ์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 
อุ้ยขนลุกหมดเลยเนี่ย
จุดใหม่
หมดแรงเปล่าละ น่าจะมืด
นี่แหละนี่แหละข่าวนี้ไม่ดับเชื่อสิ สาธุ หลวงพ่อเจ้าค่ะ ขอให้ชีวิตลูกสว่างสวยทุกวันทุกวันทุกวัน
เฮ้ย มึงทำอะไรอ่ะ
มึงเห็นไอ้นี่ไหม
อะไรไอ้นั่นอ่ะ
เชิงเทียน ที่ปักเทียนอะ
ที่ไม่เห็นน่ะ ลองลองขึ้นไปดูข้างบนสิล่ะ
อยู่ไหนวะ
ข้างบนหรือเปล่า ฝั่งฝั่งโน้นหรือเปล่า มีไหม
ไม่มีว่ะ
ลองข้างล่างสิล่ะข้างล่างอ่ะข้างล่างอ่ะ มีหรือเปล่า
ไม่มี
มึงต้องตายเพราะเกต
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
อะไรวะอะไรวะอะไรแวบๆเห็นมันกูไหมเนี่ย
อะไรอ่ะ เฮ้ยตาฝาดปะวะ
เมื่อกี้กูเห็นอะไรแวบๆวะ เฮ้ย กูเจอแล้ววะ
อะไรอ่ะ
ได้กูว่าได้แป๊บหนึ่ง
เออเออเร็วๆเข้ากู
ความคิดสร้างสรรค์ซะด้วย
เป๊ะ
หยดเทียนก่อนสิตาปากอ่ะ
เออมึงใจเย็นๆก็กูสิ
เดี๋ยวมันไม่อยู่
เออ ไม่หยดแต่มันก็ไม่อยู่หรอก หยดได้เยอะ ได้หรือเปล่าปักได้หรือเปล่า
ติดแล้วมั้ง
ต้องเยอะๆมันไม่เยอะว่ะ
ติดแล้ว ติดแล้ว เอาสักทีได้สัตว์
อะไรวะ สมบัติมาได้ไงวะ
เออเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
สุดยอดเลย
ไม่อยู่ว่ะ
หยดไหมหยดไหม หยดไหม
ไปหากระถางมาให้มันสิ
เดี๋ยวนี้ไอ้ หาทั้งประเทศแล้วไม่มีกระถางสักอันเลยเพื่อน
เอา
เฮ้ยสนุกอะ สนุกดีว่ะ
อืม
เออ ไม่ติด
เออ หานมหนีบไม้พังไปแล้วหัวหน้า
ฝาหาย ที่ผายฝาหาย มันผายเข้าไปได้ไงวะ
อยู่นั่น โอ้โห
อ่ะทำงานนี้ไป
แอลกอฮอล์มาฉีดด้วย
มีทูบอีกเหรอ
มี
มึงบอกสิหลวงพ่อไม่ชอบทูบ
ไหว้พระอะไรหรือไหว้แต่เทียน นี่
โอ้เขาเตรียมมาไหว้กะขอให้รวยแน่ๆเลย
เขาถูกหวยป่ะนั่นน่ะ
น่าจะถูกมาแก้บนหรือเปล่า
เออเขาถูกเท่าไหร่นะ
เอาหน่อย ฮะ
คนนี้เขาถูกเท่าไหร่แล้วหวยอ่ะ
โอ้ถูกสามงวดติดแล้ว
โอ้
ใครวะได้ยินเนี่ย ใครพูดเนี่ย สาธุหลวงพ่อเจ้าค่ะ หนูมาขอพรขอโชคขอลาไว้ถูกหวยมีผัวสักร้อยคนนะเจ้าค่ะ
โอ้โห เป็นขุยปูหมดแล้วมั้งมึง
หาอะไรอีกแล้ว
เขาถามทูบที่ไหนอ่ะ
โอ้โห ลองหาหาดูเถอะ
อืม
ปักปักเลย
ขนาดอยู่นี่กลิ่นยังมาถึงนี่เลยนะ
เอาวะ
กลิ่นธูปอ่ะ
บอกว่าตรงนั้นเลยไง
โอ้โห
ดีว่ะ
เสร็จยัง
เรียบร้อยยังเดี๋ยวแป๊บนึงขอแปะท้องก่อน
โอ้โห นี่แม่ของได้ไง
มาเอาเอา
เขามาไหว้พระขอพรจุดธูปจุดเทียนแล้วต้องแปะทองให้ครบให้ครบ
เออ
เอาถูกออก
อ่ะ
ใครพูดไม่รู้เรื่อง
เขาบอกว่า
แอบแอบนั่นเร็ว
อยากได้ตรงไหน อะไรวะน่าอะไรวะน่าอะไรวะอะไรวะ
ดีนะหลวงพ่อพัดช่วยไว้
อยากจะโชคดีตรงไหนเราอยากได้อะไรที่เราขาดเหลือเนี่ยเราให้แปะตรงนั้น
เออ
แผ่นแรกก่อนเลย มา มา
อะไรอ่ะ
มา มา เฮ้ เอ๊ะ
โอ้โห
แผ่นที่สอง เฮ้ เฮ้
เฮ้ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ขอให้ใหญ่กว่าเดิมใหญ่กว่าเดิมใหญ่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  เฮ้ แปะ สุดท้ายละสุดท้ายละ
สุดท้าย
สุดนี้ละสุดนี้ละ
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ย
อะไรวะน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
กูเจอวะกูเจอวะ
อะไรอะไร
ไม้แค่นมถ้วย
เฮ้ย
ทำไมมันอยู่คู่กับลูกนิมิตวะ
ไม้อันเล็กนะไปอยู่ตรงนั้น
เอออยู่คู่กับลูกนิมิตเลย
อันเท่าไหร่นะ
ฮะ
อันเท่าไหร่
โอ้เล็กกว่านิ้วก้อยกูอีกมั้ง
โอ้ เล็กเชียว
อยู่คู่กับลูกนิมิตสองลูก เฮ้ยแปลกว่าเรียบร้อยสาธุ
โอ้ เสร็จแล้วเหรอ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เสร็จแล้วไง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแก้บนมั่ง
โอ้คนนี้มาแก้บนแสดงว่า
เอา มึงแก้บอลเหรอเนี่ย
เออเอา
มึงบอลอะไรไว้อ่ะ
เอาถูกหวย
อ้าวมึงถูกหวยไงเนี่ย
เออถูกหวยก็ต้องแก้บน
โอ้ ยดวงดีว่ะ
แต่เนี่ย
โหบน
ขนมเปี๊ยะ
บนขนมเปี๊ยะ
แต่ที่จะมาแก้นะ
ดวงดีว่ะ
เรียกขนมกินอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อุ้ยดวงดีถูกหวย
เฮ้ ย